อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สังฆังนามา มิ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธั สสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ สานังพุทโธ ภะคะวาติ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุนทสันดาน ตันมูลกะเลมาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาลาโอทกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจังสุจรันวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจมประจำจริง กำจัดน้ำใจยาม สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โกได้พึ่งพิง มาลาบาบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศีลกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาคนั้นนิรันดร สวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิทิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนัยโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโย หิติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดูดดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับด้วยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์ และก้าวกับทั้งนฤพาน ทรงยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสูจน์พิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยาเป็นสอง คือทางดำเนินดูจะคลอง ให้ล่วงลูกปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุป ฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคาลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีการณีโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสส ติ สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเศษบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย ด้วยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีรำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันภัยสร้างแด่โลกาย และเกิดพิบุญพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจนาเปลือตรา ข้าขอนบหมู่ภัสราพกทรงคุณา นุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง สหัสสมาภินินมิตสาวุทันตัง คลีเมขารังอุทิตโพ ราชเสนามารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเต ชัยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุต ตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัน สภาหุภา หุวิชา วิชินขลัง ขีคลีริเม ขลาปะทัง คาชาเฮียมกระเฮิมหาน แสงเสสราวุธประดิษฐ์ การคินจะร้อนราน รุมพล พาหน พายุหปาน พระสมุทร ทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนิน ทสุชินนราชา พระปราบพหล พายุหมา พระมะเลืองมาลายสูง ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลละภัยบุญ ทานาทิธรรม มาวิธิกุล ชานาโน มโนตาม ด้วยเดชะสันจวาจนา และนามามิองค์สาม ขอจงนิกร ภารสยาม ชัยสิน ที่ทุ่งวาน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พระเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญ พิชิตภัณฑ์ อาริแมนมุนินทร